บ้านส้มที่ผมมา
มึงจะไปไหมเนี่ยจะไปรับมึงเอ้ยมึงมีรถเหรอ
รถตัวหนึ่งไป ไม่มีพี่ เดี๋ยวเขามาบ้านนี่เหมือนกัน
ไม่พี่น่าจะตายว่ะตอนนี้
อะไรพี่ป่ามาตรงมาตาย
โอ้ยเฮีย M16
โอ้ย
ใครลงหลังคาบ้านกูวะ
มาโดดไปหลังคาบ้านผมแล้วมันรั่วอย่างวะ ถือคนลำ อยู่บ้านเขียวมาอยู่บ้านเขียว
อ๋อมันโดดไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่มันโดดไปเลยลิง
มีคนอยู่3ชั้น เอนะ
ทำชั้นเหรอหมูเหรอพี่บาง
แม่งยึดบ้านกูไปไอ้สัส กู
กล้าเหรอพี่
มันเนตใส่พี่ด้วยเหรอ
เออ
กล้าขนาดนี้เหรอพี่บาง
ใครทำโพสผมวะ เฮ้ยชั้นล่างพี่ปาล์มชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง อู้มันยิงผมเจ็บมาก มันก็เจ็บแล้วพี่ปาล์มชั้นหนึ่ง สวย
เฮ้ย กลัวอะไรสัส
ไปก่อนพี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เห็นแม่มันมี M4 เกือบ100 นัดอะ
แล้วมันยิงเข้าหัวผมนัดหนึ่งอ่ะ
บ้านที่มามีคน
โอเคเปิ้ลพี่ปาล์มพันยาอยู่
กล้องมุมมือป่ะครับเปิดหน่อยไม่ได้เซตไว้ครับขอโทษทีนะ
ที่เขาอธิบายการปรับระยะคูณแปดนะครับมันช่วยตอนยิงไกลๆครับผม ต้อง
ไอ้บ้านเคมานะผมมีคนวะ
ได้เปิ้ลพี่กำลังไป แบบระยะที่แบบ ไกลๆแบบ300-400 เมตรเงี้ยถ้าเราปรับถูกมันยิงง่ายกว่าครับ
แล้วนึงมีคนชาร์จพี่
ฮะ จากไหน
ข้างล่างชั้นหนึ่ง
ดาวแล้วพี่ปาล์ม
โดนหัว ผมมันนูบยังวะ
แถวกลางพี่ปาล์มแถวกลาง
เอาเนี่ยพี่เก็บของก่อนโอเค
ปืนผมโคตรนูบเลยพี่อูซี่ปืนดีๆปะ
โอ้โหว่าทำมีกันเหมือนกันอะ
มี M4 ไอ้ปื้มมาหาพี่มาหาพี่ M4
ใช่เหรอพี่เจไปแล้วเอ้ยไม่มีเสียงคนอยู่ใกล้เราวะ
เอาเนี่ยในศพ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 ไปเจในศพ
โอเค
ได้ยินเสียงคนอยู่ใกล้เรานะเว้ย ริมเปล่าวะ ไม่น่าใช่มุดริมอะเหมือนหลังคา
แถวกลางอะมีไอ้ปื้มมีสกามาเอากูแบ่งกระสุนให้ได้
โอเค
เฮ้ยนี่ไงมีสกา
แต่ผมดอกกระสุนให้พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อป
เราแบ่งกระสุน
จับไว้เลยนิดเดียวพอผมมีดาว 30
40 นัดอะ
เอาทำไมพี่ติดวะ
ผมได้ยินเสียงคนแถวแถวบ้านเขียวยันสองหน้าผมเนี่ย
บ้านแถวมีวะเนี่ยพี่ปาล์มแต่บ้านแหลมมามี
ไม่บ้านเขียวบ้านเขียวอะ เห็นบ้านเขียวหน้าผมไหมบ้านกลางเราอะเหมือนมีตัวนึงอยู่ชั้นสองเว้ย
อ๋อ
ระวังนะ
เราฆ่าแหลมแป๊บหนึ่ง แหลมอยู่กลางอะล่าสุดอะ พี่ปาล์มเราจะปีนหลังคาเล่นเลยเหรอ เฮ้ยพี่ปาล์ม
ใต้ตีนเราใต้ตีนเรา
คนมาใต้ตีนเหรอพี่
ใช่
ใช่
ผมเคลียร์บ้านผมก่อน
มันไม่ได้ยินเสียงเราเหรอวะไอ้เจ
ไม่น่าใส่หูฟัง ใครแฟดมาวะเนี่ยใครเนตใครอะไรเนี่ย
เราไม่เจอเยอะตรงนี้เลย
เฮ้ยพี่ปามาแล้วแถวไอ้แหลมมาชิด
พี่เอาล็อกขวา ใครยิงกูวะ
ใต้บ้านผม
ไม่เจนเอาพี่มา
มาแล้วมาแล้วพี่ปาม
พี่กำลังไปเจเอ้ย
มันจะ
พี่ตกไอ้เจ แกต้องลงพร้อมพี่แล้วพี่จะปัก
มันเนตมาพี่ปาม ผมไฟดักไว้อยู่มันอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ
มันอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
พี่ไม่เห็นนะ
มันไม่โดนไฟ <laughs> อ๋อมันมาเก็บกระสุนไอ้สัตว์
ขอเกาะหน่อยจ้าอ๋อกระสุนที่เราจะให้ไอ้ปื้มนี่หว่าไอ้สัตว์
ใช่ที่ดอกไว้ให้น้องปื้มอ่ะ เออ
ไอ้ปื้มไม่มาเอาสักที
ผมเอาสกาชั้นหนึ่งผมนึกว่าสกาชั้นหนึ่ง
ชั้นสอง
เออมีชั้นหนึ่งสกาผมก็เลยเก็บมาเลยใช่
มึงได้แล้วเหรอ อ๋อไอ้เฮีย
อ้าวเหรอ
จะไม่บอก
อ๋อมันมีในศพนี่หว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ฝั่งนี้ก็จะชิด
ไม่ใช่ปื้มก่อน
ไปพี่ปาม
มันล้มนี่ไอ้เจ
มันยังดาวอยู่ไงผมเลยไม่รู้จะไปยังไงดีเนี่ยตอนนี้สับสนวุ่นวาย
ผมไม่ดาวใช่ จบแล้วเอามาใต้บ้านพี่เจก่อนก็ได้ปะผมจะเอาปะ
หมดแล้วกูฆ่าแล้วกูฆ่าแล้ว
โอเคโอเค ขอสุดเขียวหน่อยคนลำนิดนึง
มันอยู่ไหนเนี่ยมันสโมกเนี่ย
อ่ะ
อยู่หน้าห้องน้ำตัวหนึ่ง แต่ฟ้าแล้วก็ดาวหนึ่งตัวนะคิวว่า
ตายแล้วตายแล้ว
มีอีกหน้าผมหน้าผม
ฮะ
บ้านส้มบ้านส้มมาร์ค
โอเค
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งเนี่ยฝั่งหน้าผมเองเนี่ย
เฮ้ยเจระวังแถวนะเว้ย
แถวมีเหรอ
คุณดาวพี่นัท
ไม่รู้
หลังบ้านเขียวตัวหนึ่งบ้านพี่กีนอ่ะ
โอเค
แล้วก็บ้านส้มที่มาร์ค หลังบ้านเขียวหัวแตก มาดีผมมาเพื่อน
ไปปาล์มช่วยน้อง
พี่ลองบ้านส้มนะมันวิ่งอยู่สอง
มาซ่อมกูไฟได้อะ
ชั้นหนึ่งเลยหน้าบ้าน
เฮ้ยเจ
ไปชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
หลังบ้านกินซ้ายมุมบ้านทางซ้าย
หมดแล้วเหรอ
สองดาวแล้วพี่
เราอ่ะ
แต่หลังบ้านพี่กิน
เออ
เชี่ยไม่ดาวอีกวะเนี่ย
ตัวเดียว ผมยิงกันสองน็อกไปแล้วอ่ะ
ชั้นสองไหน
แต่ชั้นสองบนหัวเราขึ้นไปเคลียร์กันปะ
มาพี่ปาล์ม
มาคานอยู่อ่ะยังไม่มีใครชุบไม่มีหรอก
โอเค อย่าน้ำก่อน
บนอกเหลือข้างบนพี่
สวัสดีทุกคนนะครับ แป๊บนึงนะผมขอเคลียร์เมืองก่อนคุณหกเหลือเพิ่ม
ใช่ แต่ตัวเดียวอยู่ไหนวะนี่ไง
เฮ้ยอยู่ หกหลังหกหลัง
บ้านส้มขวาปะคนลำ
มันยิงพี่เมื่อกี้แต่พี่ไม่รู้ไม่เห็นนะพี่เก็บของอยู่เมื่อกี้
ตบนี้คนอกเหลือเหมือนกันคนลำ
เอา มีปืนเคาะไหม
ไม่มีเหมือนกันวะพี่ เดี๋ยวจะเอามินิเถอะ
มันไม่ใช่บ้านอ่ะ
กระดาษที่ฟาร์ม
เออกูว่าอยู่ หัวแตกหัวแตกแล้ว
ไม่โดนขอโทษเลยโค้ช
โหแม่งเอ้ยกูแถบไม่โดน
ชั้นไหนวะ
ผมยิงไม่โดน
แม่งปืนเชี่ยไอ้สัส
ชั้นสอง
ชั้นสองล่าสุดไอ้เจจะเข้าหัวไปแล้วเมื่อกี้เลือดไม่เต็มหรอกปั๊มเฟอร์เดตแล้ว75
พี่ดูระเบิดปรมาจารย์ที่ฟาร์ม ตรงชั้นหนึ่ง เรียกว่ากบเสียงโค้ช
เดี๋ยว
ดูไฟปรมาจารย์น้องเปิ้มเข้าชั้นสองเฮ้ยเข้าชั้นหนึ่ง
เฮ้ย
มันไม่ได้
อยู่ตรงบันไดมันไปรับตรงแบบวนบันไดไป
เปิ้มกูไม่ทันไม่ทัน
อยู่หลังบ้าน
โอเค เอามันลงเหรอโทษที ห่วย
DPI 400ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย
ก็ได้สองอันในศพเอาว่าโค้ช
ทำไมมันไม่มีปืนเคาะเลยวะไอ้เหี้ยมันเป็น M16 Auto Mode
ทำไมถึงเรียกว่าพี่กีนอ่ะอ๋อพี่กีนเขาชอบลงบ้านนี้ครับผมไม่รู้จะเรียกว่าบ้านอะไร ลึ่งอะไรทะลึ่งเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อุ้ยเหี้ยแม่นหนึ่งไว้สัตว์ ไม่มีหมวกแล้วครับ
วิ่งไปดักเราตรงขวาตัวนึง
ตัวหินสายยังอยู่นะเปิ้มมากกว่า กูลงไปหาหมวกแป๊บ
พี่ออกขวาแป๊บนึงพวกมึงอย่าเพิ่งน็อกก็พอเว้ย
เราเห็นซ้ายจะมันวิ่งมาหน้าพี่ปาล์มตัวหนึ่งอ่ะไอ้พี่ปาล์มอย่างนี้เดี๋ยวผมขับฉีก
เฮ้ยกูไม่เก็บแล้วหมวกไอสัตว์
เดี๋ยวผมขับฉีกไปตรงนี้แล้วยิงให้หมดเลย
มาพี่ฆ่ามันได้เว้ย
เออพี่โหแป๊บเดียวผมขับฉีกไปยิงให้หมดเลย
อุ้ย
สวยพี่ปาล์ม
โอ้โหไอ้เหี้ย มันน็อกแล้วบนหลุมไม่ปื้ม มันวิ่งมาหาพี่แล้วอ่ะ
มีตัวหมวกสามอยู่หมวกไอ้อยู่ตรงนี้แถวต้นไม้นี้เพิ่ม
มันล้มหน้าหลุมตัวหนึ่งปื้ม
หน้า
ผม
ล้มหน้า
ผมตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
มาสอง
แต่ตัวเดียวเถอะ
เหลือตัวสุดท้ายหมวกสามที่กู mark ไอ้เพิ่มต้นไม้ที่กู mark ล่าสุดวิ่งไปทางมึงแหละ
ข้างล่างใช่ปะ
ปื้มพี่ขอขึ้นนี่พี่ขอขึ้นนี่พี่ขอขึ้นนี่แป๊บนึง
ใช่มันอยู่เนินมันอยู่เนินน่าจะเนินล่างปึ๊บเจอปะพี่ปาล์มช่วยปื้มเร็ว
ข้างล่างผมคนลำ อยู่เนินต่ำ
สโมกไปให้ปื้ม
เจอพี่ปามันเจ็บแล้ว2 เม็ดผม สวยสมมติน่ะ
สวย
โหเกือบไอ้เหี้ย เจ
แล้ว ผมเก็บหมวก
Holy shit
พี่รู้ว่าใครไอ้สัตว์เอ้ย
ไปแป๊บ เก็บหมวกสามมันแป๊บ
พี่ ใช้เป้าผมตัวอะไรครับตัวปุ่มข้างเมาส์ครับ
เก็บหมวกสามแป๊บ
อันเดี๋ยวดิก็เข้าไปผมก็งงกัน เปียวด้วยวะ เขาเป็นคนต่างชาติด้วยเนี่ย
ยิงอยู่นั่นแหละ
อยู่นั่นแหละ
อยู่นั่นแหละ ชิคแผ่นไหม
แล้วใครเขาโอ้โหขับรถขึ้นเนี่ยรถออกไม่ได้คนลำ
โทษที
คนเราอยู่ตรงหลุมซ้ายอ่ะ วิ่งอยู่ไกลๆเห็นปะคนลำ
เฮ้ยหน้าพี่ตัวหนึ่งไอ้ปื้มข้างล่าง ข้างล่าง
พี่เล่นเลยผมเจอตัวไกลล็อก
ไอ้นี่ตาย อ๋อนี่ไงตัวร้าน
โหเป้าเลยหัว
มันอยู่ในหลุมเหรอไอ้ปื้มตัวไกลอ่ะ
ตัวไกลอยู่ตรงต้นไม้
หาไม่เจอวะไอ้เหี้ย
โอ้โหเป้าหน้าผมแม่งสาย ตกก่อนอยู่ตรงต้นไม้ตรงนั้นน่ะเห็นว่าวิ่งอยู่ตรง 350 วิ่งลง
พอเห็นแล้วเห็นแล้ว กูโดนไปสองนัดติดแล้วอ่ะเจ็บมากอยู่หินพี่ปาหินมาร์คผมเลย
ไม่โดนวะ สอรี่เลยยิงไม่โดน สวัสดีครับพี่ทอฝัน
โดนยิงโดนยิงโดนยิงไอ้เจ โดนยิง
การได้ช้ากว่า M4 แล้วสำหรับผมรู้สึกว่าไม่ช้ากว่านะแล้วแต่คนจะมอง
พี่ปามันอยู่หินที่ผมมาร์คอ่ะ โอเคโดนบ้านยิงเหมือนกัน
แม่เข้าวงไหม ไอ้ปื้มมึงเปิดบ้านดิขอร้องละ
เอาเดี๋ยวรอบนึง ผมจัดการให้เปิดหน้าใช่ไหมคนลำ
เปิดหน้ามันปื้ม
พี่ฆ่าตัวหินนั้นได้ยังอ่ะ
กำลังวิ่งอยู่พี่ปาล์มเอาดิ
ยัง มันไปไม่ได้เว้ย ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยแม่งวิ่งเนินต่ำไอ้สัตว์
ไปไหนมันจะวิ่งไปไหนกลับไปทางขวา
ไม่มันวิ่งไปทางบ้านเหลืองเว้ยแถวเนี้ย ไอ้เหี้ยบ้านก็ยิงกูไม่หยุดเลยสัตว์
โอ้โหเคาะอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย ปื้มพี่โรมาเคาะช่วยได้
หน้าผมจะตายแล้ว
ตายแล้วพี่ปาล์มตัวหลังตายแล้วเอาบ้านดีพี่ปาล์มโมโหวะ
พี่เอาบักกี้ในหลุมได้นะ
20 วิ
โอเคงั้นเอา buggy ในหลุมแล้วกัน
ไหนวะผมไม่เห็นตัวมันเลยแม้แต่นิดนึง
อ้าวแล้ว
ผมไม่รู้ว่าจะใช้ออฟแล้วมันเลยแอบวะ
ไหนวะ buggy ในหลุมไอ้เปิ้ม
เพื่อ อยู่หลุม อยู่ตรงห้องน้ำเลย น้ำดาวแล้วคนลำ
ว
นี่อยู่ในหลุมอะหลุม
ไหนวะ
ง
ใหม่อยู่ตรงนี้ตรงมาร์คหนึ่งเนี่ย
หลุม มาร์กหนึ่งไอ้เจ
ห้องน้ำดาวห้องน้ำดาว
มาพี่ปาล์มอ่ะ
สมองจุบกันอยู่เอา
ผมเอง
เข้าวงก่อนไหม
จริง พี่อ้อมไปดักมันได้นะอ้อมไปเนี่ยจอดแถวหน้าดัก
เออใช่ พี่ไปจอดมาร์กสองไอ้เจไปเลยพี่มีรถ
พี่อ้อมมีรถเลย
ไอ้นั่นไงดาเซีย
บอกเลยว่ายิงไม่หยุดใช่ไหม
ไอ้เจแช่งเลยเหรอ
อะไรนะพี่
ดักดีกว่า
ผมแซง
เอาไปแล้วพี่เจก็ดัก
จากในวงให้
มันมีรถนะ
เพราะฉะนั้นผมต้องเข้าไปในวงพี่ปาล์ม
ไอ้ปื้มพี่ขับผ่าน
กลับมาขับเข้าให้
มึงล็อกนะเออ
โอ้โหกูรีบยิงไปไหนวะ อยู่บ้านไฮรูเลยคนเรา
บ้านส้มตัวหนึ่งพี่ปาล์มบ้านส้มที่ผม
บ้านไฮ
มึงจะ
mark
รูตัวหนึ่ง
ไปไหมเนี่ยจะไปรับมึงเอ้ยมึงมีรถนี่หว่า
ไป ไม่มีพี่
นี่ไง ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้
โอเคค่อยไปเอา
ผมยิงได้หนึ่งเลยพี่ปาล์มเดี๋ยวบ้านฝั่งซ้ายบ้านนี้
มีบ้านไฮรูด้วยนะ วิ่งอยู่บ้านส้มซ้ายมันจะไปเอารถหรือเปล่าวะ ต้องเอารถดิมันเข้าวงไม่ได้
ข่วยอะไรสัตว์ตายแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
เออ
ตายแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาเด้
เอ็ดแม่มันยิงกัก กัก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 ไอ้
<laughs>
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
เหี้ย
อยากรู้ทำไมถึงเลือกใช้ตะกร้ามากกว่า M4 ผมเก็บสแตทแท็กปืนครับ
มันมีความลับครับมันไม่บอกครับ
เรายังไม่ตื่น
ไม่บอกคนดูครับ มันเป็นความลับครับ ไอ้ปื้มอะ
น้องความลับ ผมไม่มีหรอกครับความลับความรักผมยังไม่มีเลยจะมีความลับได้ไง
ทำไมมาเวน่าสงสารวะไอ้สัส
ประหยอกเลยเนี่ย
เฮ้ยมันยิงกันอยู่ไหนเจ
มันยิงกันอยู่ไหนวะไม่ได้ยินเลยพี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หน้าแถวนู้นเลยป่ะทางนั้นนะไม่ได้ยินเลย
ตีรออะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ
ว่าบนเขานี้เปล่า
มันใส่เก็บเสียงเหรอทำไมกูไม่ได้ยินเอ้ยอยู่นู้นอยู่มาร์คบ้านเหลืองบ้านเหลืองเก่าอ่ะ
สี่สามป่าวะพี่
อาจจะ
กูจอดไกลเลยถ้ามึงพูด43ปุ๊บกูจอดไกลเลยไอ้สัส
จอดตรงนี้เลย
มันต้องมา เฮ้ยวิ่งอยู่อ่ะเห็นปะ
ตอนแรกจะแทงไอ้เหี้ย
<laughs> จะแทงเหรอจะแทงเหรอคนลำ
ผมตัดล้อมันทิ้งก่อน
ไม่มีตัวเข่าซ้ายแล้วคนลำเข่าซ้ายอ่ะ
มึงก็สอยมันเนี่ยมันยิงกูอยู่แหละ
ตัดไป2ล้อแล้ว
ต่อยไม่โดนอ่ะเดี๋ยวโค้ชมัน
หน้าไม่มีรถละมั้ง หลังกูมีใครอีกไหมเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยหลังมาตรงนี้
หลังก็วะ
โหยหัว2 ตัวเลย 2ตัว2ตัวมันโดนหัวไป2ตัวตัวนัด
ตัวคนลำ
2 2
ขับมอเตอร์ไซค์ยางแตกไปอ่ะพี่ปาล์มบ้านอ่ะ
เนื้อจอดอย่างเงี้ยดื้อจริงๆเลยคนแบบนี้ เข้าวง
เดี๋ยวตรงนู้น 2ตัว
เออ
โอ้เจ็บมากไอ้เหี้ย ปึ้งทำไมได้เลย
ถ้าผมตายนะคนลำ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
กูมากับมึงเพิ่ม
ตัวนึงอีกตัวนึงเจ็บแล้ว ติดดื้อ
Have you heard the new song from More Plastic? Well, here goes.